สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซอีสานทุกท่านครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
EP นี้ทักทาย FC ลูกข้าวเหนียวเซอีสานจักหน้อยครับพี่น้องพามาเบิงนะครับของดีราคาประหยัดสำหรับ FC ผู้กำลังอยากจะได้งัวราคาประหยัดงบประมาณบ่หลายเด้อครับพี่น้องบาวาที่กะมาบ่ไกลครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจักหน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสุพัฒน์ครับ
เอาคุณพ่อ
บ้านร่วมใจครับอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
เบอร์โทรฟาร์มของคุณพ่อจักหน่อยนะพ่อ
ครับ 0815741445ครับ
ครับผมเอามื้อนี้มีงัวสิเปิดราคาหลายคู่หลายคนเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมมีจักคู่พ่อทั้งหมดมื้อนี้
มีทั้งเบิด6คู่ครับแม่ลูกสวยๆครับ
อ้าว 6คู่แม่ลูกสวยๆราคาเป็นยังไงพ่อมื้อนี้
ราคาไทยบ้านครับราคาเกษตรกรครับจับต้องได้
เอา นะครับผมเอานะครับราคาไทยบ้านนะราคาเกษตรกรจริงหรือบ่จริงพี่น้องเบิ่งในคลิปนี้นะครับพี่น้อง ได้ของดีถูกใจแน่นอนแม่ลูกตัวเมียงามๆนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งคู่แรกก่อนเด้อครับพี่น้อง
ครับคู่แรกครับแม่ลูกตัวเมียครับ
นะครับผม เอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรช่องทางเบอร์โทรให้เนาะพ่อเนาะเอามาเบิ่งแม่ลูกคู่แรกครับพี่น้องนะครับเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องเอา ลูกโตเมียเนาะพ่อเนาะ
ลูกตัวเมียครับ
ได้จักเดือนแล้วพ่อลูกเพิ่นน่ะ
อายุ 5 เดือนครับ
ลูกอายุ5 เดือน
ครับเป็นลูกสติงเล่ครับ
นะครับ สติงเล201ใบหลอดครบนะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
เอานะครับ
แม่ท้อง2 เดือนครับ
ลูกที่ใดในท้องครับ
ลูกที่2ครับ
ลูก2ค่าท้องนะครับแม่ท้องได้2 เดือนกับพ่อไหนนะครับ
พ่อพริกแดงครับ
พริกแดง SK 581พี่น้อง
ครับผมรับประกันท้อง
แม่สูง ประมาณ140บวกนะพ่อเนาะ
ครับผม
มี140บวกแล้วพี่น้องแม่เพิ่นเป็นงัวโบดอยู่ครับพี่น้อง ลูกสาวเบิ้งครับผลงานการให้ลูกของเพิ่นนะครับลูก ดีแล้วพี่น้องสติงเล่201นี่ครับลูกสาวเพิ่น โอ้สูงเทียบแม่หรอพี่น้องแม่นี่ให้ลูกดี นะครับ ซื้อ2รุ่น3นะพ่อเนาะ
รุ่น3ครับ
ซื้อ2รุ่น3แม่ทับพริกแดง SK 581ไว้ให้เรียบร้อย
ครับผมตรวจท้องแล้วครับ
นะครับเอาใกล้จะตรวจท้องไหมพ่อ
ตรวจท้องแล้วครับรับประกันท้องครับ
ประกันท้องบ่ครับตัวนี้
ครับ
เอาซื้อ2ได้3ประกันท้องแล้วเด้อครับพี่น้องตัวนี้ประกันท้องให้เรียบร้อยเอาลูกสาวสติงเล่201แม่ทองพริกแดง SK 581เอาฟังราคาในพ่อบัดนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
ครับเปิดไว้33ส่งฟรี100 โลครับ 33,000 ครับ
33,000ส่งฟรี100กิโลครับพี่น้อง
ครับ
นะครับบ่ไกลจากสารคามก็ส่งให้ฮอดฟรีนี่ครับส่งฟรีฮอดคอก บ่เกิน100โลเด้อครับพี่น้องนะครับไกลก็นั่นพี่น้องก็พูดคุยกันเอา
ครับผม
แม่กระท้องเรียบร้อยบ่ต้องไปรุ่นเลยครับพี่น้องตรวจเศร้าเรียบร้อย นะครับผมไผบ่แน่ใจอยากตรวจซ้ำว่ากันนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาตรวจซ้ำก็ได้คู่นี้30,000กับอีก
3,000 ครับ
3,000ต่อรองได้
ครับ
เอาคู่แรกครับพี่น้องคู่แรกผ่านไปนะครับเรื่องเม็ดสีนะครับเรื่องการทรงลูกของแม่นี่ก็ถือว่ามาดีนะครับตัวในทองใส่พริกแดง SK 581เรื่องสีก็ต้องห่วงครับพี่น้อง นะครับเด็ดแน่นอนนะครับเอาคู่แรกผ่านไป นะครับเดี๋ยวเบิ้งคู่ที่2นะครับโอ้ราคาพ่อฟังเด้อพี่น้องนี่แหละราคาเกษตรกรตัวจริง นะครับพุ่งงบประมาณบ่หลายอยากได้ของดีมีคุณภาพนี่คลิปนี้มาแล้วครับพี่น้องซื้อ2ได้3 30,000กว่าบาทครับพี่น้องนะครับสุดคุ้มเลยนะครับตะกี้นี่ต้องมีแน่นอนล่ะ4กัวนะครับคู่แม่ลูกแบบนี้แบบประกันทองเอาคู่ต่อไปอันนี้ก็ลูกตัวเมียนะพ่อเนาะ
ลูกตัวเมียคือกันครับ
ลูกตัวที่ใดล่ะพ่ออยู่น้ำแม่นี่
ลูกตัวที่หนึ่งครับนี่
ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับผมลูกแรกลูกได้3 เดือนครับ
ลูกสาว อายุ10 เดือน
ครับ
แม่ก็ร้อยเกือบ140คือกันครับพี่น้องนะครับ140คือกัน นี่ครับแม่ทับอีกไปพ่อ
แม่ทับแล้วครับรับประกันทองคือกันครับตรวจทองแล้วรับประกันทอง
อันนี้ก็ซื้อ2ได้3เนาะ
ครับ
แม่ทับเรียบร้อยรับประกันท้องให้เบิ้งครับพี่น้องลูกสาว นี่ครับ ลูกหลอดหรือลูกค้มโตครับ
ลูกหลอดครับ
ลูกหลอดพ่อได้ครับพ่อ
พ่อณเดชน์ครับ
ท้อง
แม่ท้องณเดชน์
นะครับ
ครับ
ลูกสาวนาเดชน์เนาะ นะครับลูกสาวนาเดชน์แม่ท้องครับ
ลูกสาวลิโก้ครับแม่ท้องณเดชน์ครับ
อ๋อลูกสาวเป็นลูกของลิโก้
ครับ
แม่ท้องนาเดชน์
ณเดชน์ครับ
เอาคู่นี้เปิดร้านมาได้พ่อ
เปิดไว้31,000ครับ
30,000กับอีก 1,000 เป็นคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
ครับ
31,000 บาท แม่ท้องแล้วประกันท้อง
ประกันทองครับ
ประกันให้จักเดือนก็พ่อ
ประกัน3 เดือน4 เดือนไว้เลยครับ
อ้าวนะครับ
ทองแน่นอนครับ
3 ถึง 4 เดือน
ครับ
ท้อง 100% เอาครับผมเอาราคาอีกรอบนึงได้พ่อ
ครับเปิดไว้31,000ส่งฟรี100 โลครับ
31,000ส่งฟรี100 โล
ครับผม
มื้อนี้ถือเงินแสนมาพี่น้องอาจจะได้ง้อกลับบ้าน3คู่ผุนละพี่น้อง
ครับ
นะครับจากฟังจากราคาแล้วนะจะได้3คู่ผุนละนะครับต่อไปคู่ที่3
ครับคู่ที่3แม่ลูกตัวเมียคือกันครับนี่
อันนี้ซื้อ2ได้3ป่ะครับ
อันนี้แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ครับไปทับเอาเอง
เอาลูกตัวเมียลูกฮอด8
ครับ
เดือนไหมพ่อ
ลูกได้4 เดือนครับ
4 เดือนกว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
4 เดือนกว่าๆแม่ก็อายุ130บวกเครื่องอมดำแดงนะพี่น้องคู่นี้นะครับเป็นเครื่องอม นะครับแม่พ่อได้ทับแม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับ
อันนี้ก็ลูกแรกเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ลูกแรกคือกันเบิ่งครับ ลูกก็เลี่ยมโตมาดี นะครับตัวนี้ หลายไปได้พ่อคู่ที่3
เปิดไว้ที่27,000 บาทครับ
27,000 บาทพี่น้องได้คู่แม่ลูกนะครับ27,000นะครับเอาคู่แรก33,000คู่2 31,000 คู่นี้ 27,000นะครับถือเงินแสนมาได้ท่อนพ่อพุ่นละพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ได้ท่อนมาต่อมาล่องเอาครับพี่น้องนะครับ เพื่อนกระส่งไห้100 โลนี่ละ นะครับ3คู่ผ่านไปครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ผมว่าอาจจะได้หลายคู่เลยผมฟังจากราคาแต่ละคู่แล้วถือว่าเด็ดเลย นะครับเอาคู่ต่อไปคู่ที่
คู่ที่4ครับ
4เอาคู่แม่ลูกคือกันนะครับเอาเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ่งครับ คู่ที่4นะครับ แม่ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ลูกแรกโอ้สีครับพี่น้อง สีแม่มาดีนะครับ
ครับ
เชื่องจับใบได้
ครับ
นะครับอันนี้ลูก
ลูก KF31 ครับนี่
ลูก KF31
ครับแม่ท้องว่างแม่สูง140ครับ
ถึง ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับ ลูกแรกเด้อครับพี่น้อง ลูก KF31 เดี๋ยวจักเดือนละพ่อ
ได้เดือนก็กว่าครับ
เดือนกว่าๆนะครับ KF31 แม่140บวกครับพี่น้องแม่140บวกเป็นงัวแดงโบดลูกแรกพร้อม ตำหนิมีบางไหนพ่อ
บ่มีครับรับประกันตำหนิครับ
เอาวัวอยู่นี่รับประกันตำหนิถ้าท้องก็คือตรวจอัลตราซาวด์ให้ทุกโต
ครับ
งามเลยครับพี่น้องคู่นี่แม่สีดีเลี่ยมดีแม่สดลูกสวยเลยคู่นี่ เปิดไปแล้วได้พ่อ
เปิดไว้ที่39,000ครับ
39,000คู่ที่4นะพี่น้อง39นี่ครับ โอ้สมราคาครับพี่น้องก็สมัยได้กี่ครับมันถามมาว่าที่สมัยได้กี่งัวแบบนี้พี่น้องสิซื้อในราคาใดนะครับขันเกรดนี่ผมว่ามี55นะครับมี55แน่นอนเป็นคู่แม่ลูกแบบนี้นะครับ เลี่ยมดีลูกสดนะครับผมแม่ก็ถือว่าล่ำโตดีแดงโบดเข้มลูกแรกพร้อมได้สดได้สวย KF31 มีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องต่อไปนะครับผมคู่ที่6ครับพี่น้อง คู่ที่6ครับพี่น้อง นี่ครับแดดนี่หมดแรงกับจังน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวจับมุมให้พี่น้องเบิ่งงามๆจังน้อยคู่ที่6ก็เป็นคู่แม่ลูกคือกัน
ครับแม่ลูกลูกตัวเมียคือกันครับ
ลูกตัวเมียนะครับคู่นี้ลูกได้จักเดือนแล้วพ่อ
ครับ ลูกได้3 เดือนครับเป็นลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่201เนาะอันนี้แม่เพิ่นครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นั่นครับลูกสาวนะครับตัวแลนไส้มูอยู่เดี๋ยวเพิ่นไล่มาเบิ่งให้เบิ่งครับ นี่ครับ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างมาได้ทับเนาะ
ครับ
เอาแม่ร้อยเกือบ
แต่ว่าเป็นสัตว์แล้วรอบนึงแล้วครับ
145 ครับพี่น้อง แม่น่ะจะมีเกือบ145เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ส่วนสูง นี่ครับลูกสาวเพิ่น ลูกพ่อได้ก็พ่อ
ลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่201นะครับพี่น้องคู่นี้
ครับ
นี่ครับลูกแรกคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ท้องว่างคู่นี้หลายไปไหนพ่อ
เปิดไว้ที่37,000ครับ
37,000นะครับ
37,000 บาทส่งฟรี100 โล
37,000 บาทนะครับใส่กับคู่นั่นก็ได้ครับพี่น้องคู่311ก็ถือว่าเรื่องสีเรื่องเหลี่ยมซ้ำกันครับพี่น้องพ่อๆกันแต่แม่นี่จะได้ลูกใหญ่นะครับตัวนั้นลูกยังน้อยอยู่ลองพิจารณาเบิ้งนะครับราคากะไล่ๆเรียกกันตั้งกันบ่กี่พันนะพ่อเนาะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
เบิดไปพ่อบัดนี้คู่แม่ลูก
เหลือนี่ครับเหลืออีกคู่หนึ่งครับ
เหลืออีกคู่หนึ่งนะพ่อเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งอีกคู่หนึ่ง
คู่สุดท้ายครับ
นะครับ คู่นี้กะเบิ้งจาก นะครับโครงสร้างลูกนี่ถือว่าให้ลูกเด็ดเด้อพี่น้องนะครับลูกน้อยๆเพิ่นนี่พุ่นนะครับเดี๋ยวไล่มาให้เบิ้ง เอา ลูกแรกเนาะพ่อ
ครับ
คู่แม่ลูกแม่ทับไปครับ
แม่ท้องว่างคือกันครับ
อันคู่นี้แม่ท้องว่างเนาะ
ครับ
ลูกสาวได้จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกสาวได้2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าๆนะครับลูกสาวเพิ่น อันนี้ลูกหลอดถึงลูกโค้มโตพ่อ
ลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่ 201 ใบหลอดครบเนาะ
สติงเล่คือกันครับ ครับ
นี่ครับ เป็นลูกแรกนะครับแม่ประมาณ140บวกครับพี่น้อง140บวก นะครับเรื่องส่วนสูง นี่ครับตำหนิบ่มีจากหม่องเด้อพี่น้องเป็นลูกแรกอยู่ เอาคู่นี้เป็นคู่ที่7เนาะพ่อเนาะ
ครับผมคู่สุดท้ายครับ
คู่ที่ 7คู่สุดท้ายเลย
ครับ
เปิดไลฟ์ไปได้แล้วพ่อ
เปิดไว้ที่ 27,000 บาทครับ
27,000 บาท นะครับมื้อนี้ถือเงินแสนมาพี่น้องได้เนี่ยละ3โคมกลับบ้าน
ครับ
นะครับผมอาจจะมาต่อรองเอาบวกอีกนิดหน่อยอาจจะได้4คู่ตั้งคอกตั้งฟาร์มใหม่นะครับหญ้าได้หลายเขียวๆช่วงฝนตกแบบนี้เอาไปปล่อยใส่หญ้าครับพี่น้องนะครับ เอาเกี่ยวเขาแล้วจังขายออกก็ยังได้ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าบางคู่มันกับประกันท้องให้พร้อมบางคู่ก็ได้บักแดงๆเข้มๆก็ถือว่าถือใจราคาหลัก3หลัก2นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าจับต้องในช่วงนี้นะครับกระแสงัวบ้านเฮาสำหรับผู้อยากหางัวเลี้ยงถือว่าเป็นโอกาสเลยครับพี่น้องนะครับผู้อยากตั้งคอกตั้งฟาร์มถือว่าเป็นโอกาสเลยนะครับสนใจนะครับทุกโตทุกคู่นะครับมื้อนี้ มาหาคุณพ่อได้นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับโทรมาหาคุณพ่อ
081ครับ
ครับผม081
574
574
1445
1445นะครับคุณพ่อได้ก่อนครับ
ครับผมสุพัฒน์ครับ
พ่อสุพัฒน์บ้านใดก่อนครับผม
ครับ บ้านร่วมใจตำบลแว้งนางอำเภอเมืองครับ
จังหวัด
จังหวัดมหาสารคามครับ
มหาสารคามครับพี่น้อง
ครับโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง
เอา ไผมาบ่ถูกปักโรงเรียนบ้านร่วมใจหนึ่งนะครับพี่น้อง ปักหมุดโรงเรียนบ้านร่วมใจหนึ่งนะครับ ล้านกว้างๆนี่แหละครับพี่น้องงัวผูกลามอยู่แถวนี้โทรมาหาเพิ่นเลยมาเบิงเอามักคู่ใดนะครับหรือไผว่ามีโอกาสมาแอดไลน์มาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
081 574 1445
ครับผมขอเบิ้งคลิปเบิ้งรายละเอียดต่างๆคลิปตัวทองส่งให้ได้นะพ่อเนาะ
ได้ครับ
เอาสำหรับ EP นี้ก็ถือว่า มาเบิ้งของดีราคาประหยัดพุ่งงบประมาณบ่หลายเบิ้งคลิปนี้ก็ถือว่าตัดสินใจได้แน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าราคาสำหรับผู้ไทยเองก็มองว่าดีนะครับสำหรับผู้เลี้ยงกำลังหางัวเลี้ยงถือว่าเป็นโอกาสและก็ความโชคดีในราคานี้นะครับผมก็ถือว่าเอาไปต่อตั้งฟาร์มได้หลายคู่หลายโคมทองพร้อมเรียบร้อยสุดคุ้มแน่นอนขอบคุณคุณพ่อสุพัฒน์ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
จากลาพี่น้องที่นี่นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ